สวัสดีครับ ร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้เราพามาชม Honda City นะครับ อันนี้โฉม 2020 นะครับ รุ่น Top RS นะครับผม ลูกค้ามาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นชุด 4 ชิ้นนะครับ อันนี้สเกิร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อรุ่น Filewar นะครับ อันนี้ราคาโปรรอบคันนะครับ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ครับด้านหน้านะครับออกมาสไตล์ racing แบบนี้นะฮะ ครับดูครับมีเส้นสายนะครับ ช่องลมตะข่ายนะครับผมตัดดำคาดแดงนะครับ สไตล์ซิ่งซิ่งนะครับชุดนี้ ดีไซน์มานะครับ ลงตัวกับตัวรถดีนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ งานคุณภาพนะครับ งานไม่เตี้ยลงเยอะนะครับ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ ขับได้สบายๆอยู่นะครับ ตัวนี้ มาชมชิ้นข้างกันนะฮะ ชิ้นข้างทำสีดำเงาตามรถนะครับ ตัดด้วยดำด้านนะครับ คาดแดง พร้อมโลโก้ Filewar นะครับ ลองดูครับรายละเอียดของตัวงานนะฮะ ดีไซน์มานะครับได้สวยงามนะครับ รายละเอียดเยอะทีเดียวนะครับ ด้านท้ายคันนี้เป็นท่อคู่นะครับ เป็นท่อหลอกทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีปลายท่องอนะครับ ต่อกับท่อเดิมรถให้ไม่เป่าสเกิร์ตนะครับ งานเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับรุ่น RS นะครับ ติดได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่น S รุ่น V รุ่น SV นะครับ RS ได้หมดนะฮะ ออกมาจะประมาณนี้นะครับ อยากแต่งแบบนี้ทักร้าน BR SKIRT นะครับผม โซนมหาชัยพระราม2นะครับ นี่ครับ วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ